นางอยู่ข้างนอก
สวัสดีครับท่านผู้ชม
เอาไปหน่อยยัง
เอฟ ซี พ่อทองแหล่
เดี๋ยวผักนก
พ่อทองแหล่คนเดิม
โอ้ยลืมเอาเสื้อแม่
โอ้ยว่าเป็นเขาเอิ้นมาอย่างครับท่านผู้ชมนี่
ตะกี้ขึ้นนงได้อยู่
บ่ผู้เศร้ามันมันก็
นี่ครับนะนี่บ้าน
นี่แหละช่วงบ่ายไปนี่มันเห็นไทย
หนุ่มอาร์มคนเดิม นี่ท่านผู้ชม มา เพิ่นเอิ้นเขาเอิ้นลูกหลานเอิ้นพ่อทองแหล่มากิน
แล้วจะได้คลิปหนังสือได้เพิ่นน่ะ
ข้าวปุ้นหมู่เจ้าอย่าว่าข้าวปุ้นน่ะอืมบ้านหมู่เจ้ามีบ่คือมันมีแต่ขนมจีนบ้านหมู่เจ้าอ่ะ
อ้าว เอากับอันเดียวกัน
นะครับเนาะ อันนี้มีโอ้ครบสูตรครับลูกหลานมาวินชาแนลป้าต่อย น้องสาวพอทองแลมาจากกรุงเทพทั้งสองคนเลย มาเยี่ยมมายามอ้านี่ครอบครัวพอทองแลคนเดิมให้แม่แต่อยู่ใส่นอฝันอย่างดีได้แม่แต่พูด
อ่าแม่เต้
นะครับเนาะอืมนี่
แต่ว่า
น้องไส้พอทองแลคนเดิมเคยเข้าช่องอยู่นี่สวัสดีครับน้อง
โอเคครับผมอ่า
วัดตัวว่าเบิ่งนั่นตัวท่านผู้ชมว่าที่ให้ปลาพอทองแลมากินท่านผู้ชมผู้นี้แหละครับ ตัวพอทองแลคนเดิมอ่ะ อืมนั่น คือตัวมึงนั่นคือมันได้อยู่ท่าน
อ่าได้อยู่แต่ว่าบ่ทันออกมา
โอเคอ่ะคือบ่กินน้ำเขาครับ คือบ้านหลังเว้าเบิ่งเขากินอยู่
บ่แม่นเอ่อหลานมากินกับพูดเอ่อขนมกินไหมเอ่อหนุ่มมาคนเดิมไหม
เอออืม อ่ะนี่แหละครับ
เอ่อช่องมาวินชาแนลก็ว่าไปเออ
ผมเนี่ยเสียเลี้ยงๆนั่นมาวินชาแนลเสียแดงรูปอามคนเดิมเพิ่นมาตา
เราแกบอกเราอิ่มแล้วนะ
ว่าไป
บักพริกทอด
ทำงานคุณครับ
หวานหวาน
เพิ่นเอิ้น
อ้าวโอ้ยพริกพริกทอด
ท่านผู้ชมนี่แหละครับเรื่องนี้ เออเพิ่นวันหยุดวันหยังเพิ่นพี่น้องมาร่วมมาหยังกันมาจากกรุงเทพเนี่ยต่างนี่หยังมาเห็นบ่ได้เห็นข้าวปุ้นเขาหยังกินกัน คันแม่นขนมจีนมันแซ่บกว่านี้นี่แม่นข้าวปุ้นอืมเนาะครับเนาะ
เอ่อว่าแม่นเอ่อขนมเอ่อญี่ปุ่นเนาะ
เอาหมดยังพี่
บรรยากาศบ้านๆเนาะครับเนาะบรรยากาศบ้านๆบ้าน
ไม่ต้องเยอะนะ
หนุ่มอาร์มคนเดิม
ไม่ก็ก็รู้อยู่
นี่น้องสาวทั้งสองคนเอา
เฮียบ่น่ะ
ทำนี่ละมากินนี่ถ้วยของคนตาไข่บางหันถ้วยของขอทองเดิมคนแลมากินน้ำ
บ่ท้องแลคนเดิม
แม่เลี้ยงแบบ
เออเว้าเขาเอิ้นเว้าปิดเปลี่ยนท้อง
เออทองแลคนเดิมบ่นะ
อ่า
เอา
เว้ากลับ
ก็เอาทีต่อไปกะ
เอาปิดท้อง
อืมอืมอืม
เออเว้าปิดท้องเว้ากลับ
เฮ้ยล้าง
กะ
แบบนี้ล้างบาทเบิดเนี่ย
ไข่เบื้องบรรยากาศซื้อนะครับท่านผู้ชม
พอแล้วครับพอแล้วครับ
เบื้องบรรยากาศเนาะท่านผู้ชมก็คงสิฮู้ว่าไผเป็นไผอยู่นี่
ได้เจ็ดน้อยน้ำยาหลาย
เออกะเอาผักเจ้าก่อนนะพอทองแลแซ่บกินกินก่อน มาเด้อหมู่เจ้ามากินน้ำพอทองเดิมคนแลเวลาหมู่เจ้ากินเบิ่งคลิปพอทองแลไปน้ำ
แซ่บแซ่บ
พอแล้วกินนัวบ่นัวบ่นัวนัว
กะ ถือครับผม
ๆนางหันมือตะกุนกันดวงจันทร์บอก
ดวงจันทร์นี่
มีแต่นามสกุลดวงจันทร์ครับอยู่นี่แม่นเบิดอาลาดเลยนี่ย่างคักเต็มเฮียนเต็มซาดอยู่นี่อืมพุ่น
เอาก็นั่งอาเรียกอยู่นี่เลย เอาเอา
อืมนี่ครับ
เออมาแล้วมาแล้ว
สุดยอดสุดยอดขอบคุณนุบาม
ฮ่อฮ่อฮ่อ
ฝีมือโรงพยาบาลสุดยอดเลยครับ
นุบามสุดยอด
ยกโป้แล้วก็แถมก้อย
แม่นนี่นี่นะครับเออลืมไปตัวนี้ฝีมือนุ่มอาม
อ่า
น้ำยากะทิสุดยอดแต่ว่าขันน้ำยาป้านี่ยกให้แลท้องพอพอนะนุ่มอามว่านะครับเนาะอ่านี่ครับ
เพราะว่า แลท้องคอเนี่ยมันเขาป้าดู
อืม
น้ำยาแบบป้าป้าเนี่ยต้องยกให้เพิ่นครับท่านผู้ชม
เอาขยันไปทุกคันที่เฮ็ดอีดีก็ต้องลงทุนหลายแน่
อ่า
ครับต้องเติมน้ำมันน้ำหยังไปผุดไปเฮ็ดอยู่ป่าพุ่นเด้นี่บ่ได้มาเฮ็ดอยู่บ้านเด้อืม
เดี๋ยวก็เป็นไข่เลือดออกเจ้า
แถวปูฤาษีกันเหล็กพุ่นเป็นป่าใหญ่เด้ออ่ะตอนนี้เราเว้าหลายไปไงนี่
พระเนตรน้ำยาปัญญาตะคนเบิ่งสูตรได้ไปร้อยเห็ด
เห็นรอยอยู่หลังบ้าน
อืม เออ
อยากแล้วคนเบิ่งสูตร
ว่าได้ ว่าเฮ็ดอยู่หน้าบ้านว่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวสูตร ความลับมันสิเปิดเผยถูกเปิดเผย
เออ นั่นครับเป็นผู้ใดผู้ยางไหมน่ะ พอแล้ว พอแล้ว
ฮะ
เฮียเจ้าเฮ็ดหยังอยู่นี่
เอา
โอ้ยลูกหลานน้องนุ่งมันมาจากกรุงเทพมันมาเฮ็ดข้าวปอกข้าวปุ้นกินอยู่นี่เอิ้นเจ้าไม่กินน้ำเขามาเจ้าสิไปไสนี่
ปัง
ผมควรจะไปทำไม
อืม
ไปหยังล่ะ หลานว่าสบายโอ้ไปไปไปเดี๋ยวแวะมามาแวะเนี่ยนะ จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากไฟมากินข้าวปุ้นก่อนมีไอ้ป๋อง
เชิญเลยจ้าเชิญเลยมาเวียนชาแนลขอบคุณหลายๆจ้า
โอ้ยมันสีเบิดก่อน
โอ้มีไงแปลงไปยางไว้ครับหลานเพิ่นบ่สบายไข่บ่นะท่านผู้ชม
ไปอาหลานเลย อืม
อืมนั่นน่ะเอามาอีกแล้วนี่มีป๋องด้วยนะมีป๋องไปไหนล่ะ เขาก็จะมาหาเจ้านี่แล้ว มีไอ้ป๋องมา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 กินกับปุ่นน้ำเขา มาครับ โอ้ผมต้องเรียก เสียบเนาะ เดี๋ยวเสียบตัว
อันนี้ เขากำลังฟังเทศที่ลาวดีอยู่ดิ
หนุ่มอาเพชรได้ดิ นี่มาฝีมือลูกเจ้า นี่ละ นมยากะทินี่เขาสุดยอดเลยนี่มามามากินน้ำกันเจ้า
ส่วนกินครับ
ให้ถามดีๆแล้วก็งวดที่ผ่านมาได้หลายบันได
เนื้อกันส่วนกินครับ
เอาอีก
เบิดบ้าน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลูก
เบิดบ้าน
เอานิดเดียว
บ้านหมูเจ้าใหญ่บ่ ตำบลแล้วก็มาถึงสองคนคือเก่าล่ะ ไผเยอะนี่ มีบ่กับ
ยกมาอีกนะถอยมา
กิ้งกือ
ไม่
เอากินเกลือคือว่าถึก มันตกสั่งดิเจ้าต้องเป็นคนเว้า เออเอาครับเอาเว้ากับเว้าเอาพ่อท่านผู้ชมสำนีละอืมพ่อหอมปากหอมคออืมเฮงเฮงรวยรวยสวยๆงามๆทุกท่านอืมเจ้าว่าอย่างนี้เขาปุ่นอืมเอา
แต่น้ำยาบกเร็วเลย
เฮงเฮงรวยรวยสวยๆแซ่บๆทุกท่าน
เออน้ำยาคือบกหลายแต่ว่านุ่มปาม
ไปสวัสดีครับอืม